ครับ ก็มาพูดถึงการข้ามเกียร์นะครับ ถามว่า ทำไมถึงต้องข้ามเกียร์นะครับ รอบเครื่องยนต์มันเหลือนะครับ มันก็เลยต้องข้ามนะครับผม นะครับ ถามว่าข้ามแล้วพังไหม นะครับ การข้ามจากเกียร์เกียร์ต่ำขึ้นไปเกียร์สูง เปอร์เซ็นต์พังจะมีน้อยมากนะครับ แต่ถ้าลดจากเกียร์ สูงลงไปเกียร์ต่ำเลยลงจากจาก high นะครับ แล้วลงไป low ฝั่ง low นะครับ จากแปดลงไปสามไปไปสองเลยเนี่ยพังนะครับ นะครับผม และอีกประเด็นหนึ่งที่มันพังนะครับ คือการนะครับ ปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปนะครับ นะครับผมมันอยู่ที่จังหวะการขับของแต่ละคนนะครับ ถ้าถามว่าจะไปโทษการขับรถว่าข้ามเกียร์มันพังไหมไม่ได้เกี่ยวนะครับผม นะครับ ถ้ารถจากเกียร์สูงลงไปเกียร์ต่ำนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์แล้ว เราค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ เปอร์เซ็นต์การพังมันจะมีน้อยมากนะครับ เช่นกันนะครับ การคะการข้ามนะครับ จากเกียร์ต่ำขึ้นมาเกียร์สูง ถ้าค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ มันก็จะ save เรื่องอ่า ลูกปืนนะครับนะครับ ลูกปืนกากบาทนะครับ ลูกปืนท้ายเกียร์ได้นะครับผมนะครับ มาแล้วเฟืองมันก็จะเปอร์เซ็นต์บินบินนะมันจะน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การข้ามเกียร์ไม่มีพังนะครับ ก็ไปดูเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่าใส่เกียร์ข้ามละกันนะครับ มีหลายคนก็ถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ว่าใส่ข้ามเกียร์ได้ไหมนะครับผม ใส่แล้วจะพังหรือเปล่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปอธิบายกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ อธิบายเรื่องเกียร์ละกันนะครับผมอ่าณตอนนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนเนาะนะครับผม ก็เกียร์ ZF นะครับตัวนี้สามร้อยหกนะครับผม Isuzu สามร้อยหก สามร้อยหกนะครับ fxz สามร้อยหกของผมนะครับมันเป็นรถเก่าแล้วนะครับผม ก็ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ ZF นะครับผมนี่หนึ่งนะครับ สองนะครับสามสี่นะครับผมแล้วก็มา High นะครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เกียร์ถอยนะครับแล้วก็เกียร์พิเศษนะครับผม นะครับก็คือเกียร์ slow นั่นเองนะครับผม ถามว่าขับไอ ถามว่าข้ามเกียร์ได้ไหมก็ข้ามได้นะครับผมก็ผม รถหนักกันนะครับผมจะใส่เกียร์หนึ่งนะครับออกตัวนะครับเพราะว่าจะใส่เกียร์อื่นนะครับมันมัน ถามว่าออกตัวได้ไหมนะครับมันกินคลัตช์นะครับมันทำให้เปลืองคลัตช์นะครับผม ทำให้คลัตช์หมดเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมถึงใช้เกียร์หนึ่งนะครับผมเป็นการออกตัวนะครับสำหรับรถหนักนะผมใช้เกียร์หนึ่งนะครับผม ออกตัวนะครับ พอหนึ่งไปปุ๊บผมจะข้ามมาสามเลยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราข้ามนะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์ไปเนี่ยเวลาเราเหยียบคลัตช์ปั๊บไปเนี่ย นะครับ ให้ระยะเวลาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเหยียบคลัตช์ปุ๊บเปลี่ยนปั๊บเนี่ย เหยียบคลัตช์ไปเนี่ยเราถอดมาปั๊บเราอย่าเพิ่งไปยัดเลยนะครับผม ก็เหยียบปุ๊บแล้วค่อยๆใส่เข้าไปนะครับเป็นเกียร์สามนะครับ ซึ่งนะครับให้รอบมันจับนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เฟืองมันบินเนาะ นะครับผม แต่จริงๆแล้วมันข้ามง่ายนะมันข้ามได้นะครับผม ก็ ใส่เร็วก็ได้นะครับแต่ว่ามัน มันมันอาจจะเฟืองเฟืองมันอาจจะบินได้นะครับเฟืองเฟืองเร็วนะครับ แต่ถามว่ามันพังมันมันส่วนน้อยเลยนะครับที่มันจะบินนะครับที่มันจะพังนะครับ มีที่ว่ามันจะพังเนื่องจากนะครับเวลาเราใส่เกียร์สูงๆอย่างเช่นเราใส่ เราใส่ไปเกียร์เกียร์แปดเนี่ย เราใส่เกียร์แปดใช่ไหม อ่าพอเราไปเกียร์แปดปุ๊บเนี่ยเราจะ change เกียร์เพื่อลงต่ำเนี่ยบางคนเนี่ยอ่าต่ำเกินไปนะครับมันไม่ได้อยู่ในช่อง high นะครับผม อย่างแปดมาห้านะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับมันยังอยู่ในโซนเดียวกันนะครับ แต่ถ้าแปดแล้วสะบัดลงมาเกียร์สี่หรือเกียร์สามไปเลยเนี่ย ถามว่าพังไหมพังครับเกียร์แตกเลยนะครับผม นะครับมันก็เหมือนที่เรา ใส่เกียร์ผิดนั่นแหละครับเวลาเราใส่เกียร์รถกระบงรถกระบะใช่ไหมเวลาเราใส่ วิ่งจากเกียร์สูงๆแล้วลืมนะครับแล้วปลดลงมาเกียร์ต่ำเลยนะครับ ถามว่าพังไหมพังแตกเลยนะครับไม่เหลือนะครับผม แต่ถ้าเรานะครับ อ่าจากเกียร์ต่ำเนี่ยขึ้นมาสูงเนี่ย ได้นะครับแต่มันก็ไม่ได้สูงมากหรอกนะครับเวลาเราข้ามเกียร์นะครับ ส่วนมากจะถ้าเป็นรถหนักก็หนึ่งมาสามนะครับผม นะครับ ส่วนมากนะครับประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าพ้นเป็นรถเปล่านะส่วนมากผมออกเกียร์สามนะ รถเปล่าเนี่ย ผมออกตัวเกียร์สาม ก็เท่ากับว่าเราข้ามมากี่เกียร์หนึ่งสองเกียร์นะครับ นะครับ ออกตัวเกียร์สาม แล้วก็กระโดดมาบางทีก็ สามถ้าเป็นลงเนินผมจากจากสามผมก็สะบัดมา high มาห้าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทางเรียบปกติถ้าเราไม่ได้รีบมากนะครับผมหรืออะไรเงี้ยเราก็สามมาสี่แล้วก็มา high แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง นะครับ มันไม่ทำให้เกียร์พังนะครับ จากเกียร์ต่ำไปเกียร์สูงนะกระโดดข้ามได้นะครับ แต่ถ้าเวลาเราทดเกียร์นะครับอย่างเราขึ้นเนิน นะครับผม ขึ้นเนินแล้วเราทดนะครับจากสูงลงมาต่ำนะครับซึ่ง รอบเครื่องมันจะนะครับรอบเครื่องมันจะสูง แต่ไม่สัมพันธ์กับเฟืองนะไอ้เพลานะครับเฟืองท้ายนะครับเพราะว่าเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยรถมันจะช้าลงนะครับเฟืองกับเพลาเนี่ยมันจะช้าลงนะครับผม แต่รอบเครื่องมันยังสูงมันจะทำให้เกียร์ไฮเนี่ยมันยังสูงอยู่ นะครับ เวลากระโดดลงมาเกียร์ต่ำมันเหมือนกับอ่าเฟืองท้ายเนี่ยเพลาน่ะ มันเหมือนมาหยุดเฟืองเฟืองฮะอ่าจากเร็วๆนะครับให้มันช้าลงนะครับ มันจะทำให้เฟืองมันแตกนะครับตอนนั้นนะครับมันเหมือนมันเหมือนมันขัดกันนะครับผมนะครับ อ่าผมอธิบายก็น่าจะเข้าใจนะครับ คือนะครับเฟืองท้ายนะครับมันเวลาเราขึ้นเนินไปเงี้ยมันจะช้าลงนะครับรถมันจะช้าลงเวลาเราเหยียบคลัตช์ปุ๊บเนี่ยเหมือนเราผ่อนคันเร่งเลยนะครับผมเหมือนเราผ่อนคันเร่ง รถมันจะช้าลงช้าลงถ้าเราขึ้นเนินน่ะมันจะช้าลงแต่รอบเครื่องเนี่ยมันยังสูงเพราะว่าเราเราอัดมาเต็ม steam เลยนะครับ เพื่อที่จะขึ้นเนินถูกไหมครับแล้วก็เรามาเชนนะครับ ถ้าจากแปดลงมา หกหรือห้าอยู่ในโซนเดียวกันน่ะ ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ถ้าจากแปดแล้วสะบัดลงมาต่ำเลยนะครับ ถ้าเราเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วเรายัดเกียร์ให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้รถมันหยุดใช่ไหม นะครับหลายคนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้รถมันไปต่อต่อเนื่องนะครับ ซึ่งมันจะทำให้แตกนะครับเฟืองแตกเฟืองบิ่นได้นะครับผม ก็ หลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันไม่เป็นหรอก มันมีส่วนเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับลองไป ศึกษาดูได้นะครับจากที่ผมเคยขับขับมานะครับ ก็หลายปีอยู่นะครับไอ้เรื่องเกียร์เนี่ย มันก็จากประสบการณ์ผมด้วยนะครับ นะครับผมก็ จากสูงลงมาต่ำนะมันจะขัดกันนะครับแต่จากต่ำขึ้นไปสูงเนี่ย รอบเครื่องมันจะ ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะครับมันก็จะสัมพันธ์กันนะครับมันจะสัมพันธ์มากกว่าเกียร์สูงลงมาเกียร์ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นการข้ามเกียร์จากเกียร์ต่ำไปเกียร์สูงนะครับเปอร์เซ็นต์พังมีน้อยมากนะครับ นะครับผม ถามว่าเกียร์ทุกรุ่นมันมีสิทธิ์พังไหมมีนะครับมันถ้ามัน <laughs> เรา เอ่อ น้ำมันฟงน้ำมันเฟืองขาดแล้วน้ำมันเฟืองมันเสื่อมสภาพนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับขาคลัตช์ไม่จับนะครับ บางทีคลัตช์มันเริ่มหมดแล้วเวลาเวลาจับปั๊บเนี่ยเฟืองมันไม่หยุดนะครับเฟืองเร็วนะครับมันไม่หยุด ไอเฟืองช้าขึ้นไปขบอะไรอย่างเงี้ย มันก็เฟืองเร็วมันก็ยังหมุนอยู่แต่เฟืองช้าเนี่ยเฟืองคือเฟืองมันเล็กถูกไหมเกียร์ต่ำเนี่ยมันเล็กนะครับผมแล้วมาขบกับเฟืองที่กำลังหมุนเร็วๆเนี่ย คือคลัตช์จับแล้วเฟืองมันไม่หยุดนะครับอันนั้นน่ะมันก็มีส่วนนะครับที่ทำให้เกียร์แตกเกียร์บิ่นเกียร์พังได้นะครับลูกปืนคอนนะครับผม เอ่อ เพราะว่า ไอ้ช่วงจังหวะเพลามันสะบัดนะครับ นะครับเวลามันขบกันปุ๊บมันก็จะกึกหนึ่งอ่ะกึกกึกก็จะทำให้ลูกปืน ลูกปืนท้ายเกียร์นะครับมันแตกมันเสียได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถามว่าผมใส่เกียร์เนี่ยข้ามมาเนี่ย กี่ปีแล้วเออนับไม่ได้นะ <laughs> นะครับ นะครับผมก็ข้ามเกียร์มาตลอดเนาะ ผมก็ใส่เกียร์เนี่ยผมข้ามมาแทบทุกรุ่นนะครับยกเว้นเป็นพวกเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ไฟฟ้ามันจะข้ามยากนะครับแล้วมันข้ามไม่ค่อยได้นะฮะ ส่วนมากจะเป็นเกียร์พวก ZF Fuller ทั่วไปนะครับ Fuller ตัวใหม่ๆนะอันนี้ไม่นับเกียร์นางฟ้านะครับเกียร์นางฟ้านะมันถามว่าข้ามนั้นมันได้แต่ว่า สำหรับคนที่ เก่งๆเท่านั้นฝีมือนะครับที่เขาไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับพวกเกียร์ไอ้ Fuller ของสองสี่นางฟ้าสมัยก่อนนะครับอันนั้น อันนั้นอยู่ที่เซียนแล้วนะครับอยู่ที่ <laughs> อยู่ที่คนเขาเก่งๆนะอ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยก็ ลองไปศึกษาดูนะครับผมว่ามันจริงเท็จแค่ไหนนะครับแต่ที่แนะนำนะครับคือว่ามันก็ข้ามได้นะครับ ส่วนนะครับจาก จากสูงลงมาต่ำเนี่ยอันเนี้ย มันต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์ไปแล้วเนี่ยพยายามรอแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยค่อยๆใส่เกียร์เข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเดินคันเร่งต่อนะครับผมเพราะว่า ให้เฟืองรอบจากสูงๆเนี่ยมันหยุดก่อนนะครับ มันหยุดก่อนให้ให้มัน balance กันก่อนนะครับค่อยใส่นะครับผม พอเวลาเราเหยียบคลัตช์ไปปุ๊บเราใส่ปึ๊กไปเลยมันจะดังครึกไอ้ครึกนั่นเลยนะครับมันจะทำให้เฟืองบิ่นเนาะ นะครับผม นะครับหลายๆคนก็ความรู้สึกการขับรถน่าจะเคยเคยอยู่นะครับมันจะดังครึกครึกและนั่นแหละนะครับผม มันจะทำให้เฟืองบิ่นได้นะครับจากประสบการณ์ที่ผมขับมาก็หลายปีอยู่นะครับผม ก็จากสูงลงมาต่ำเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับเหยียบคลัตช์ไปแป๊บหนึ่งให้เฟืองให้คลัตช์มันจับให้เฟืองมัน balance กันก่อนนะครับ ถ้าเฟืองมันไม่ balance กันนะครับมันก็จะทำให้เฟืองบินนะครับส่วนจากเกียร์ต่ำขึ้นมาเกียร์สูงก็เช่นกันนะครับไม่ต้องรีบใส่เกียร์นะครับผมก็ เหยียบปื๊บไปแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับมันจะเข้าง่ายนะครับมันจะนิ่มนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ย มันจะนิ่มนะครับเนี่ย เนี่ย มันถ้าเราเหยียบคลัตช์แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะแต่อันเนี้ยของผมมันไม่ได้นิ่มเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ลูกลูกลูกหมากสาย เกียร์ผมใช้หนังยางผูกอยู่ด้านล่างนะครับบนหัวเกียร์นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับจริงๆผมทำคลิปสั้นไว้แล้วนะครับว่าไอ้เรื่องเกียร์ตัวเนี้ย นะครับมันข้ามได้นะครับผมทำคลิปสั้นเดี๋ยวผมใส่จากเกียร์หนึ่งไปเกียร์สามเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับผมก็ข้ามเกียร์อยู่ทุกวันนะครับอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับผมข้ามเกียร์อยู่ทุกวันมาหลายปีแล้วนะครับ มันก็ยังไม่พังนะรถผมยังไม่ได้ซ่อมเกียร์เลยนะครับผมอ๋อมีมีซ่อมลูกปืนท้ายท้ายเกียร์นะครับแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะรถมันหลายปีแล้วนะครับผมเพราะว่าไอ้เพลา เพลาเพลาไอ้เขาเรียกอะไรลูกยางเพลานะครับลูกยางเพลากลางนะครับ มันหมดนะครับลูกลูกยางมันหมดแล้วมันทำให้เพลามันสะบัดนะครับทำให้ลูกปืนท้ายท้ายเกียร์นะมันมันมันแตกนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับก็คือมีซ่อมครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าขับเองแล้วมาพังยังไม่มีนะครับมีแต่ขับมาต่อจากคนอื่นไม่กี่เดือนก็พังนะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับมันก็เคยมีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับการอธิบายเรื่องเกียร์ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้ายังสงสัยอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับผม พูดในหลักการที่ผมขับรถมาหลายปีนะครับ ซึ่งผมก็ขับรถมาหลายรุ่นแล้วนะครับผมผมก็ข้ามมาทุกรุ่นนั่นแหละนะครับผมยกเว้นไอ้เกียร์นางฟ้าเนี่ยสองสี่เนี่ยมันข้ามยากนะครับมันเป็นบางตัวนะครับ อยู่ที่ว่าระบบไฟฟ้านะครับอย่างพวกระบบไฟฟ้าเกียร์ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเข้ายากนะครับมันจะข้ามยากนะครับผม แต่ก็ถ้าถามว่าขับไปเรื่อยๆแล้วมันมีประสบการณ์ในการใส่เกียร์นะครับรู้หลักรู้เทคนิคของมันมันก็ใส่ได้หมดนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็ต้องอยู่ที่รอบเครื่องนะครับผม รอบเครื่องคลัตช์นะครับมันต้อง balance กันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเออมันจะไม่พังเลยมันก็มีโอกาสพังนะครับถ้า คลัตช์เราจะหมดอย่างเงี้ยเฟืองรอบมันก็จะช้าลงอะไรประมาณเนี้ย จากรอบสูงลงมารอบช้าอ่านะครับมันก็ ถ้าคลัตช์ไม่นิ่งจับเฟืองไม่นิ่งนะครับผมมันก็ทำให้เอ่อเฟืองมันจะขบกันได้นะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันเป็นเฟืองเฟือง เฟืองใหญ่นะครับอีกตัวมันเป็นเฟืองเล็กอยู่ๆก็จากเฟืองใหญ่มันกระโดดลงมาเฟืองเล็ก ก็ลองนึกภาพดูแล้วกันนะครับว่ามันจะ อ่าเป็นสภาพไหนเนาะอ่าเหมือนก็เหมือนกับ เครื่องตัดหญ้าที่มันกำลังหมุนอยู่แล้วคุณเอาไม้ไปจิ้มนั่นแหละ ถามว่ามันหยุดไหมมันไม่หยุดนะครับผม เอาง่ายๆเลยนะครับผม นะครับก็คิดประมาณนี้นะครับมันต้องดูนะครับเวลาเราใส่เกียร์เนี่ย ใส่เกียร์ใส่เวลาก่อนจะใส่เกียร์ให้เหยียบคลัตช์ไปแป๊บหนึ่งนะ เหยียบคลัตช์ไปแป๊บหนึ่งนะครับเหยียบปุ๊บแล้วก็เราค่อยๆใส่เกียร์นะครับผมมันจะได้ อ่าเฟืองมันจะได้ balance กันนะครับไม่ใช่ว่าเหยียบปุ๊บใส่ปั๊บยัดโป๊ะเอาไปเลยก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> นะครับพวกที่ใส่เกียร์ไวๆนะนะครับ แต่ถ้าถามว่าจากต่ำขึ้นไปสูงอ่ะไม่ค่อยมีผลนะครับ แต่จากสูงก็โดดลงมาต่ำเลยแล้วยัดเกียร์เร็วๆนะครับแตกครับ อืม ถามว่าผมเคยไหม <laughs> นะครับไม่น่าถามเนาะ แตกครับแตกไม่เหลือนะครับ <laughs> ผมกำลังขึ้นมอเลยยัดเกียร์โบ๊ะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ <laughs> น้ำมันเจิงเลยนะครับผมเฟืองกระเด็นลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันจากเล่าจากประสบการณ์แล้วกันนะครับผม ถ้าใครถามว่าจากสูงไอจากต่ำขึ้นไปสูงพังไหมมันไม่พังนะครับพังน้อยมากเลยเปอร์เซ็นต์น้อยมากจริงๆนะครับผม นะครับแต่ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับผมแต่จะจากสูงลงไปต่ำเนี่ย เปอร์เซ็นต์พังมีสูงนะครับสูงจัดเลยนะครับผม ก็ก็ลองดูแล้วถ้าไม่เชื่อผม <laughs> ก็ลองดูได้นะครับ ยังไงก็แตกนะครับถ้าใครมีประสบการณ์ด้านนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่ารับฟังทุกเรื่องนะครับแล้วแล้วก็ มันจะได้เป็นความรู้ของคนอื่นด้วยนะครับอ่าพยายามก็มีมีหลายคอมเมนต์นะครับมันก็จะทำให้เราอ่าไต่ตองนะครับว่าเออแบบนี้เขาก็เคยผ่านมาแบบนี้นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็มาอ่านคอมเมนต์ก็ ประสบการณ์หลายๆคนนะครับมีนะครับผมอย่างผมก็รู้ในส่วนของผมนะครับคนอื่นก็รู้ในส่วนของคนอื่นนะครับผมเพราะรถแต่ละคันแต่ละรุ่นอ่าบาทาของแต่ละคนนะครับมือการใส่เกียร์ของแต่ละคนจังหวะของการใส่เกียร์แต่ละแต่ละคนไม่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม และอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว